คุณเคยเห็นกุหลาบแดงที่สื่อถึงความรักอันเร่าร้อน งดงามดังบทกวีหรือยังคะ นี่คือกุหลาบ Don Juan สายพันธุ์เลื้อยที่ถูกพัฒนาขึ้นในอิตาลี ตั้งแต่ปี 1958 กลีบดอกกำมะหยี่แน่น ลึกซึ้ง ราวกับหัวใจที่ซ่อนความลับแห่งรัก ต้นแข็งแรง เลื้อยได้สูงถึง 4 เมตร เหมาะกับซุ้มและระแนง ดอกใหญ่ขนาด 10-12 เซนติเมตร บานซ้ำได้หลายรอบตลอดฤดู เมื่อปลูกกลางแจ้ง Don Juan จะยิ่งงาม เพราะเขารักแสงแดดเต็มวัน น้องชอบดินชุ่มไม่แฉะ ใส่ปุ๋ยคอกสลับปุ๋ยละลายช้า จะบานไม่หยุดค่ะ ทนโรคได้ดี เมื่อได้รับแสงแดดเต็มที่ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ คลาสสิกหรูหรา และอ่อนหวาน Don Juan คือสัญลักษณ์แห่งความรักที่เร่าร้อน และเสน่ห์ที่ไม่มีวันจาง ถ้าอยากฟังเรื่องราวกุหลาบสวยๆ แบบนี้อีก อย่าลืมติดตามซีรีส์ Rose Stories ในช่อง Bloom with Me นะคะ